ปลัดกระทรวงวัฒนธรรมลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าการจัดสร้างมณฑปประดิษฐานพระเขี้ยวแก้วครับ นางยุพาทวีวัฒนกิจบวรปลัดกระทรวงวัฒนธรรมนำหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าการเตรียมพื้นที่ และการจัดสร้างมณฑปประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วในการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วจากสาธารณรัฐประชาชนจีนมาประดิษฐานในประเทศไทยเป็นการชั่วคราวเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และในโอกาสครบรอบ ห้าสิบ ปีแห่งการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งนี้การอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วจะมาถึงประเทศไทยในวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสาม นาฬิกา จากนั้นจะมีขบวนรถอัญเชิญออกจากดอนเมืองผ่านเส้นทางเยาวราชเพื่อเข้าสู่ถนนราชดำเนินโดยริ้วขบวนอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วจะเริ่มเคลื่อนขบวนจากลานพระพลามหาเจษฎาบดินทร์ในเวลา สิบเจ็ด นาฬิกาไปยังมณฑลพิธีท้องสนามหลวงโดยประชาชนสามารถรับชมได้ด้วยตนเองตลอดเส้นทางที่ริ้วขบวนเคลื่อนผ่านหรือรับชมผ่านการถ่ายทอดสดครับ